ทำครัวง่ายๆในสไตล์ครัวนิสา วันนี้เราจะมาทำข้าวหมกไก่กันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าครัวไปลงมือทำกัน เรามาพบกับวัตถุดิบส่วนผสมก่อนนะคะ ส่วนผสมหลักของเราใช้ไก่ช่วงสะโพกและน่อง หกร้อย กรัม นมข้นจืด หนึ่งถ้วย โยเกิร์ตรสธรรมชาติ ผงหมักไก่ หนึ่งซอง ผงกะหรี่ ขมิ้นผง อบเชย ใบกระวาน ลูกกระวาน ผงปรุงรส น้ำตาลทราย และเกลือ หนึ่งช้อนชา เรามาเริ่มหมักไก่กันนะคะ ใส่นมข้นจืด แล้วก็โยเกิร์ตค่ะ ตามด้วยโยเกิร์ต หนึ่งถ้วย ผงกะหรี่ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงหมัก หนึ่งซอง ผงขมิ้น หนึ่งช้อนชา ผงปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายถ้าหวาน ถ้าชอบหวานนะคะ ออกหวาน ก็ใส่ไปเลยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยอบเชยใบกระวาน ลูกกระวาน ปรุงส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตามด้วยไก่ค่ะ ใส่ไก่ลงไปคลุกเคล้าหมัก เราจะหมักไก่ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สามสิบ นาที หรือถ้าใครจะหมักนานกว่านี้ น้ำเขาก็จะเข้าเนื้อดีค่ะค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปปั่น หัวหอม หัวกระเทียม แล้วก็ขิงนะคะ เตรียมไว้สำหรับที่จะผัด เราก็มาเริ่มจากหอมเจียวเลยค่ะ ทำหอมเจียวไว้โรยหน้าค่ะ เหลืองดีแล้วก็ตักขึ้นนะคะใส่ขิงสับที่เราบดเอาไว้เมื่อกี้นี้นะคะ หอมกระเทียมขิงลงไปผัดให้หอมนะคะ หอมดีแล้วเราก็ใส่ไก่ที่หมักลงไปค่ะ เราจะทอดเพียงแค่ให้หนังภายนอกเขาตึงเท่านั้นนะคะ แล้วก็เพื่อให้เครื่องเทศของเขาหอม พลิกกลับทั้งสองด้านนะคะ ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ พอเขาเหลืองสวยอย่างนี้แล้วนะคะ เราซาวข้าวนะคะ เราใช้ข้าวหอมมะลิเก่านะคะ สองถ้วยตวงค่ะ ซาวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไก่นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะหุงด้วยหม้อหุงข้าวนะคะ ใส่ไก่ทั้งหมดลงไปในหม้อนะคะ พร้อมกับน้ำที่เราผัดค่ะ เทใส่ไปให้หมดนะคะ ตามด้วยน้ำที่เราหมักไก่ ที่เหลือจากการหมักไก่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำอีกหนึ่งถ้วย หุงตามปกติเลยนะคะ ตามปกติที่เราเคยหุง สองถ้วย ข้าวสองถ้วย น้ำในปริมาณตามที่หม้อหุงข้าวระบุไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดฝากดหุงได้เลยค่ะ จากนั้นเรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ เราจะใช้น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชู สามช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำนะคะ นิดหน่อย ตามด้วยเกลือค่ะ เราจะต้มค่ะนะคะ จนเขาละลายแล้วก็ข้นดี คนให้เขาละลายนะคะ พอเขาเดือดสักพักหนึ่ง เข้มข้นขึ้น เราก็ปิดแก๊สรอไว้ค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาปั่นน้ำจิ้มนะคะ ส่วนผสมของน้ำจิ้มนะคะ ก็มีพริกขี้หนูเขียวนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชี ใบสะระแหน่ เราจะใส่ลงไปปั่นนะคะ พร้อมกันให้บดให้ละเอียดค่ะ ค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็เอามาใส่ในน้ำ น้ำจิ้มนะคะ น้ำเชื่อมที่เราตั้งไฟไว้เมื่อกี้นี้ พอเย็นแล้วเราก็นำมาใส่ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ น้ำจิ้มข้าวหมกไก่ของเรา เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า ข้าวของเราสุกแล้วหรือยัง นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาระอุอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราจะได้มาตักเสิร์ฟกัน ตอนนี้เราเอาไก่ขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็คนเขาสักหน่อยแล้วปล่อย ให้เขาระอุอีกสัก สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตักเสิร์ฟกันนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตักใส่จาน ตักเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ ข้าวหมกไก่ของเราง่ายๆ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันคลิปวิดีโอหน้า